สวัสดีปิดเทอมปิดใจค่ะทุกคน เทเลทับบี้บินตรงถึงกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วคะ
เมื่อเรามาถึงที่พักค่ะ
อร่อยไหม
ก็เช็คอินเรียบร้อย แล้วก็รอทุกคนมารวมตัวกัน ซึ่งเราไปนัดเจอกันที่สยามค่ะ
ครบแก๊งแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สาวภูเก็ตก็มาแล้วค่ะ อุดรขอนแก่นยโสธรมาครบค่ะ
กว่าจะครบแก๊งกันก็เกือบประมาณเที่ยงวันเลยค่ะทุกคน
อุ้ยแล้วก็อีกคนหนึ่งไปมีแฟนมิตอยู่ อะไรนะศูนย์สิริกิติ์อยู่เดี๋ยวตามมา
ช่วงนี้ก็อากาศร้อน สิ่งที่ประภัสสรขาดไม่ได้ก็คือโกโก้ค่ะ ตามหาร้านโกโก้ ภารกิจของเราในรอบนี้ค่ะ ทำบุญช็อปแล้วก็กินค่ะ ดีหน่อยว่าเรามีเด็กสยามนะคะ ที่เป็นไกด์นำทางให้เราค่ะ และตอนนี้ภาคค่ำเราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วมาที่
ไหนสภาพเหมือนตอนลง
ถนนบรรทัดทองค่ะ เขาบอกว่าของกินเยอะมาก เรามาตามรีวิวกันเลยนะคะ ทุกคนจาก TikTok นะเนี่ย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราจะกินทุกร้านเลยนะคะ ปิด skinship ทั้งวัน ไม่ได้เจอนานก็จะประมาณนี้
พอเดินเยอะแล้วก็เริ่มตาลายหิวข้าวกันค่ะทุกคน เดินผ่านร้านต้มเล้งเป็นตาแซบจอดสิคะ ดูจากลักษณะการทานต้มเล้งหิวหนักกันทุกคนค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเราไปออกกำลังกายกันค่ะทุกคน ออกกำลังกายกันถึงตีสามค่ะ
เฮ้ยบ่ว่าอีหยังก็ตามแต่ เอาเราก่อน
นี่คือจอมยุทธเด้ตื่นเช้าเรามีนัดกันค่ะทุกคน ไปวัดมังกรถนนเยาวราชแล้วก็วัดอรุณค่ะ ต่อด้วยออกกำลังกายคืนที่สองค่ะ รอบนี้อยู่แถวราชเทวีสนุกมากค่ะ และนี่คือก่อนนอน ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกค่ะ แต่มาเล่าแบบฉบับย่อ ไว้เจอกันอีกทีนะ